พี่พอแล้วอ่ะ
พี่ก็ค่อย
นะ
พี่ไบร์ทถ่ายอ่ะ
นี่
จะได้ดูไหมเนี่ย
ไม่รู้จักก็บอกไปกัน
เอ้ยพี่ดาล่ะ
จำนึกชื่อเอา
มาทันปะ
ไม่ทันแล้วตกรอบแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโทรบอกพี่ดาก่อน
เออว่า
พี่นี้ให้ด้วยนะ
อะไรนะ อันไหนรอ
ทิพย์
รอ
พี่ปอโทรบอกพี่ดาให้หน่อย
เออนี่ได้รูปหล่อจริงด้วยอ่ะ
อุ้ยหล่อจังอ่ะ
ฮะ
พี่นีส่งให้ด้วยนะ
จะโทรหาพี่ดาก่อนเดี๋ยวพี่ดาขับรถมา
อะไรเหรอ
เออลงไปเลย ใครเหยียบขี้หมา
โอ้ยรอนะเนี่ย
พี่ก็ไม่ใช่เหรอไปกินแต่ทุเรียนอยู่เนี่ย
ทุเรียนมากกว่า
ทุเรียนเปล่า
พี่นี่อย่าลืมให้นะ
ไบร์ทเมื่อกี้
น่างงมากเลย
ไอ้ปลายถ่ายรูปกับเหินน่ะเหินแนนน่ะปลายทำอย่างเงี้ยบอกไม่ได้ถ่ายกับพี่ไบร์ท
ต้องขอไฟพี่ทิพย์ ไม่ได้ถ่ายน้องไบร์ทถ่ายที่ไหน
จ้าน้องออกมาแล้วพี่ จ้าพี่ถึงไหนละ
เย้กลับฝั่ง
ไออ้อนบอกขออนุญาตไปแล้ว
ขอบคุณนะ ไลฟ์ฟอร์เล่นมุกนี้
ยังไม่ไป
บอกพี่สาวไบร์ทแล้ว
บอกว่าไงนะ บอกว่าไงนะ
ไบร์ทยืนเดี๋ยวพุงออกนี่บอก
นะ
พี่ดาบอกคิดถึง
รถเข้า
อ้าว
จะเข้ารถจะเข้า
กับลืมกับลืม
เมื่อกี้ทำไมนีได้รูปหล่อล่ะไฟมาพอดีเหรอ
เดี๋ยวโทษนะ
เอาไฟสัตว์
ไฟอยู่ไหนอะ
ไม่ต้องถ่ายมาสองไฟ
บังพี่น้อยเปล่า พี่ยังคุยอยู่
อะไรนะพี่จอยคะ
กลับกันหมดแล้วใช่ไหม
ทิปมาให้แสง
เออเอาแสงทิพย์เร็ว
พี่ดาเขาขับผ่านทางนี้อยู่แล้วไงถ้าน้องยังอยู่เขาก็จะมา
อันนี้นี่ หน้าอะไรยิ้มตลอด
ยืนเห็นฟันคือยิ้มหล่อ
ใช่แล้ว
ยิ้มชูอยู่
เอาฟันไว้ไปเล่นมาแล้ว
เล่นอะไร
ไปให้เขาถ่ายว่าใคร
เป็นเกียง้
โอ
ชูแค่ฟันไม่ใช่ฟัน
แรง
เฮ้ยมันน่ารัก
หล่อ น่ารักเดี๋ยวเอาให้ดู
ไว้ว่าฟันแดง
ฟันสวยมาก
เรียงเม็ดเลยอะ
เรียงเม็ด
เรียงเป็นลูกหินเลย
ใช่
ก็เลือกฟันที่สวยสุดแล้วเลยมุมที่สวยอ่ะ
ไปไหนวะอยู่อันไหน
นะถ้าแบบยังมีรายการทศกัณฐ์น่ะรู้เลย
ฟันแท้ก็ได้เปิดมาเอาแบบฟันอย่างเดียวแล้วเปิดป้ายมา16 ป้าย
เออเปิดป้ายมาปุ๊บรู้เลย
เปิดฟันอันแรกเลยใช่ไหม
ดีไงมีเอกลักษณ์
เฮ้ยลองเราไปอ่านกัน
อ่า
เต็ม
จะได้เป็น
เออจะได้เกรดเอไง
9 โมง
ถึงเที่ยง 9 โมงถึงเที่ยง
ดูหน้าไหม
สวย
สวยอยู่นี่
อ้าวฟันสวยจะตายเห็นเปล่า
สวย
สวย
ไม่ได้อะไรนะ
แล้วเขาทายถูกปะ
เขาบอกน้องบิว
น้องบิว
เอาฟันมันเรียงอยู่นะ
9 โมง
ลองไว้กล้องหน้าให้พี่ก็หน่อย
ตื่นกี่โมงนะ
กลิ่นทุเรียนยังแรงอยู่เลยนะเนี่ย
6 โมง
ใช่
ไม่ได้
ตี 5:30
จากปากทุกคนปะ
ออกจากบ้านอ่ะ
เดี๋ยวชีวิตบุกตั้งแต่โน่นอ่ะ
7:30
ไม่ใช่มันเป็นกลิ่นขี้หมาตรงนั้นอ่ะ
7:30
ไม่กินทุเรียน
กินทุเรียน
กลิ่นขี้หมา
ไม่รู้
ออกจากบ้าน8ไม่ทัน 7:30
7 โมงไปเลย
7:30
ตื่น6 โมง เฮ้ย
ตี 5:45
7:30ใช่ไหมพรุ่งนี้ไป
ก็ตื่น6 โมงแหละ
พรุ่งนี้สอบแล้วไว้ไปไหนนะไม่มี
ถ่ายละคร
มีดิ
ละครบ่ายโมงไม่ใช่เหรอตาม
ละครไง
ถ่ายละครบ่ายใช่หรอ
ไปบ่ายโมง
กับเนทอะ
ไม่
เฮ้ย
ถ่ายละครบ่ายพอมเนทอะแต่พอมเนท
แต่ละครพวกเนี้ย
อ๋อเขาให้ตามไปอีกใช่ปะ
ใช่ดูคิวดี
ใช่ตามไปบ่ายโมง
โอ้เหรอ
เอ้า
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
วันนั้นก็เองพูดเองที่63อ่ะ
เจ๊ปอไปไม่ได้ดิ เดี๋ยวไป
เอาขอทาน
อ้าวนี่มาเดียว
ไปไม่ได้
พี่แจ็คครับตกลงพรุ่งนี้เดี๋ยวไว้สอบเสร็จแล้วต้องตามเลยไหมฮะ อ๋อตามไปใช่ไหม
อ่า
โอเคโอเค ไม่ ไม่เห็นรู้เลย <laughs> อ่า ครับครับครับ
ได้ข่าวพี่ดีค่ะ เห็นด้วย
เดี๋ยวเน็ตนะ
เดี๋ยวยังไม่รู้เลยเขาเช็คก่อน
ไปให้ถึงปัน
ไม่อยู่ข้างนี้อ่ะแสงสวยจะตาย
เอาเหอะ
ข้างไหน
ไปให้ถึงปัน
นี่ดูดิแสงดีนี่
อ๋อเราต้องไปอยู่ข้างนู้นใช่ไหมไปย้ายข้างนู้น
เอาความผิดพี่ใช่ไหมมายืนข้างนี้
ถูก
เอา ไปให้ถึงปันหน่อย
เอา
ไม่มันมีผ้าคีริ้วกับหมวกไงเลยเหมือนวิวไม่สวย
<laughs> ตลกอ่ะยิ้มแล้วถ่ายนี่
ตลกยิ้มเราถ่ายเอ้าเออใช่
ว้าย
เออ
ครับผม
เออ เจ๊กี่วะ
คือขับมาเรื่อยๆแต่มันไม่หยุดให้ได้
ออก7:30ตื่น7 โมง ไม่ทัน
6 โมงตื่น6 โมง
หกโมงครึ่ง
คิดไว้คิดไว้
ตื่น 6 โมง
ตื่น 6 โมงครึ่ง
ตื่น 6
อะดีที่สุด
แต่6 โมง
โมงเอา6
แล้ว
เอออาบน้ำแต่งตัวนานไหมล่ะ
โมงเป๊ะ
สมองจะได้ปลอดโปร่ง
6:50
อืม
5 นาทีก็จะเอา
ตั้งไว้เลย
เออจะอยู่ตรงเนี้ยมีมาดูเนี่ยแสง ทำไมแสงมันได้อะ อ้าวมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เขายกมือไหว้แล้วพรุ่งนี้สอบแล้วต้องไปตั้ง 7 โมงอ่ะลูก
มองไม่เห็นโอ้ โทษไม่เห็นเลย
ไปนั่งอ่านหนังสือหน่อยอีก 39คะแนนได้เอแล้ว
เออ
เออหมิวยิ้มอะไร
เออจริงแสงสวย
เยอะอยู่ เอาไว้ออกจากห้องจากบ้านลูก7 โมงอ่ะการรถติด
แม่
อ่า
ตอนเช้าด้วยนะ
เออแล้วเราไปยืนมุมนั้นกันทำไม
เผื่อฝนตกรถติด
ไปสอบนะ
เผื่อแล้วรู้แล้วอ่ะ
เจ้าเดียว
เอาเอไหมฮะอีก39คะแนน
โอ้สบาย
ต้องให้ไปหันหน้าไป
พี่คอนโดให้
ไม่ได้ใช่ปะ
ตั้ง39
พี่เอาแค่บีบวกพอ
มันสั่นนะ
ทำไม่ได้แน่เลยอะ
เอามั่นใจในตัวเองไว้ก่อน
แต่ไม่ทำไม่ทำเลย
ต้องคิดว่าเต็มเต็มแน่เลย
อืม
ได้ทำทำได้
โอ้มันมีไอ้พวก in ไอ้พวกเปลี่ยนอะไรนะ past simple tense อะไรไม่รู้โคตรงงเลยตอนนี้
ใช้ verb to เดาเยอะ
verb คือเดาอะ verb นี้ใช้บ่อยสุดแล้ว
สมัยนี้เขายังไงนี่อยู่เหรอเป็นปรนัยอยู่เหรอ
ๆเป็นอะไรข้อเขียนหรือข้อ
น่าจะทั้งสองอย่าง
ตัวในอาจจะใน
ก็ให้พูดหน้าฉัน
ไม่ ตอบก็น่าจะเขียนด้วย
สอบข้อเขียนเหรอ
ช้อยอะแหละช้อยด้วยแหละมีช้อยด้วย
ช้อยเหรอ
มีหมดเลย
อ้าวเดี๋ยวลืมให้ของ
อ่านตัวนี้เลยนะได้ยังไม่ได้อ่าน เอาไว้